ธรรมแต่ละธรรม ที่ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด มีความละเอียด กว่าธาตุ มีความละเอียดกว่าวิญญาณธาตุ มีความละเอียด กว่าธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ที่เป็นธาตุส่วนละเอียด มีความละเอียดน้อยกว่า ธรรม ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ธรรมมีความละเอียด มากกว่าธาตุ กำกับ ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ตรวจตรา ธาตุ เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรม เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยของธรรม แต่ละธรรม เพื่อให้ธรรม แต่ละธรรมเกิดเป็นธรรม ของตัวเอง ที่ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมของตัวเอง ให้สามารถดำรง ตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม ของธรรม นั้นๆ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมทุกธรรม ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิดเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมทุกธรรมได้ต้นแบบ จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ ได้แผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ต้นแบบ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกที่ ส่วนมากรวม เป็นอู่มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่มีร่างกาย อยู่ใน จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า อูมหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีขนาด ใหญ่กว่า จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใหญ่กว่าจักรวาลอรูปพรหม ใหญ่กว่าจักรวาลพรหม ใหญ่กว่า จักรวาล เทวดา ใหญ่กว่าจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ที่หมายถึง โลกมนุษย์รวมกับ นรกโลกัน รวมเป็นส่วน ของจักรวาลมนุษย์ มีขนาดเล็กกว่า อูมหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนน้อย เดินทางไปตามแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมประคับประคองสั่งการหล่อเลี้ยงดูแล ตรวจตรา ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่มีธาตุทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ มีตัวตน เที่ยงแท้ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ไหลเวียน อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของในจักรวาลมนุษย์ มีธรรมทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในตัว มีธรรมกิเลส อยู่ในตัว ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส รวบรวมรักษากิเลส ในแต่ละส่วน ให้มีมากกว่าบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ ได้ส่วนธาตุ ที่เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นส่วนที่กิเลส บังคับควบคุมสั่งการหล่อเลี้ยงดูแลประคับประคอง ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นของ ที่ทำทุกธรรม ต้องการยึดครอง ให้เป็นของธรรมของตนเอง เพื่อการสร้างนิพพานธรรม ของธรรมแต่ละธรรม ทำให้เกิดเป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดขึ้นกับท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่ไหลเวียน อยู่ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ จากโครงสร้าง ของกิเลสก ท ม ข อ ก ที่หมายถึง กิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ก ท ทหมายถึง เทพบุตรเทพธิดาของกิเลส เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นทาส รับใช้ ให้กิเลสใช้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามกิเลส โลภโกรธหลงไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นคนพาล เป็นความหมายของเทพบุตร เทพธิดา ของกิเลส ก ท ม มหมายถึงมัจจุ ความตาย ที่กิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ตายจากลักษณะมหาบุรุษ ตายจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรก ท ม ข ข ที่ย่อมาจากขันธะ ขันธะที่หมายถึงร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสทำให้ผิดปกติ ไปจากลักษณะมหาบุรุษ ไปจากที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่ขันธะ เป็นความหมาย ที่ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้อยู่ในสภาพผิดปกติ เจ็บป่วย เสื่อมสภาพ เสื่อมสลาย ที่ถูก ทำกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไม่ประกอบ เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ประกอบเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกทม ขอ อย่อมาจาก อภิสังขาร อภิสังขารที่หมายถึง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลส ทำให้อยู่ในสภาพผิดปกติอย่างมากมาก ทำได้ มากๆในเวลาที่รวดเร็ว รวมท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลส มากมากบังคับควบคุม สั่งการได้มากมาก ทำให้ร่างกายท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ผิดปกติ มากมาก ไม่สงบไม่ร่มเย็น ไม่เป็นเส้นทางไม่เป็นสื่อนำไม่เป็นท่อทานให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับกิเลส ไหลเวียนได้มากๆในเวลาที่รวดเร็ว อภิสังขาร ที่ปรากฏ เป็นภัยพิบัติ ปรากฏเป็นการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นสภาพ ของการขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสภาพที่ยึดมั่นถือมั่นกิเลส ปล่อยวาง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เพื่อเป็นซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดังในจักรวาลมนุษย์ที่เกิดเป็นซากของคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิดกับกิเลส ที่อยู่ในตัวซาก คนสัตว์สิ่งของ ล่อลวงต้มตุ๋น ให้คนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ เดินทาง เข้าสู่ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ได้ส่วนที่เป็นธรรมกิเลส ได้ส่วนที่เป็นธาตุ ที่กิเลสกำกับควบคุมบังคับดูแล ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของผิดปกติมากยิ่งขึ้น อยู่ใน แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ก ท ม ข อ มากขึ้น ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้น ถูกหลอกลวงว่า ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ แท้จริงแล้ว เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ให้วนเวียน ยึดมั่นถือมั่น ศรัทธาเลื่อมใส ดำเนินชีวิต ไปตาม กิเลสโลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้คนสัตว์สิ่งของเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ให้เป็นพี่เป็นน้อง ไม่ให้ประคับประคองดูแล ให้รับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน หลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ให้รับ กิเลสกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างแตกแยก ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อการรุกของกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของกิเลสได้ง่าย เพื่อไม่ให้เกิดการรวมกัน ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงให้ รวบรวมรักษากิเลส ปิดบังไม่ให้รู้หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ที่เกิดมาเพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดนี้ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ดูแลตรวจตรา นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด ที่ถูกดึงดูดบอกเกิด เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา อดทน อดทนหมายถึง บารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30